สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน นานแล้วนะเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่านี่ดำนาเนาะ ดำนาเพิ่งจะเสร็จ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนช่วงดำนาด้วย นี่ก็พา เดินชมบรรยากาศ ก็อยู่ในเถียงเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหน จักรยานเขาก็ขี่เข้าบ้านแล้วเขาก็ไม่เอากลับมาส่งให้ก็เลยไม่ได้ไปไหน แต่ก่อนมันเคยมี10 ล้อตะหยุดตรงนี้เนาะ ไอ้รถ6 ล้อ เคยจอดอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ก็คือพี่ชายเขาขายไปแล้ว ขายไป600,000กว่า เขาเพิ่งมาเอารถไปเมื่อวาน แต่ก็ดี ไม่ต้องคอยระแวงด้วย นอนกลางคืน ดูมะกรูดนิดนี่ ลูกเต็มต้นเลย อากาศร้อนๆอย่างนี้เดินไปตรงไหนก็น่ารำคาญอย่างเดียวคือแมงขี้นาค ที่ตัวมันเหมือนมิมตัวเล็กๆอะ่ะ เหลือแต่เรือละ นาของ ลุงกับป้ายังดำไม่เสร็จเลยเพราะว่าคนในบ้านเขาป่วยเนาะ ไม่รู้เป็นไรปีเนี้ยในบ้านนี้แต่คนป่วยตั้ง3 คนเนี่ย4 คน วันนั้น กลับมาจากนาเนาะ เห็นฝนมันลงดีก็เลยขุดเอาหน่อเผือกเนี่ย ขุดเอาหน่อเผือกมาจาก ต้นแม่มันอะ มาขยายลงเนี่ย ได้อยู่ประมาณ10 หลุมมั้งที่ขยายอะ เนี่ยเดินอยู่ที่โล่งๆอย่างเงี้ยยุงยังเยอะเลยเนี่ย ยุงลายทั้งนั้นเลย เพราะว่านี่อยู่ใกล้ป่าเนาะ เพราะว่าที่ของพวกลุงพวกอะไรพวกนั้นนะเขายังไม่ได้ทำอะไรไง มันก็เลยเป็นป่าเห็ด เนี่ยอากาศร้อนนี่ยังไม่ได้มาลื้อ ลองผักนิดเลย เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนเพราะว่านี่ไม่มีจอบด้วยจอบเขาเอาไปทำงานหมดนี่ก็เลยไม่มีอะไร มาขุดมาไอ้นี่มัน ก็เลยปล่อยมันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำ มาละ ได้เก็บกินละ เก็บกินจนไม่รู้จะกินยังไงละเหลือแต่เนี่ย ถั่วพูเนี่ย ยังไม่เป็นดอกเป็นฝักอะไรเลยเนี่ย ค้างถั่วนี่ก็ลื้อแล้วเอาไว้แค่เนี้ย วันก่อนก็ตัดหญ้า มันรกก็เลยตัด กลัวงูขึ้นเถียงด้วย ก็เลยตัดหญ้ามันซะเลย พอตัดแล้วมันก็ดูโล่งดิ ตัดหมดเลย อ้อมครัวไฟ เห็ดออกอีกแล้วนะ เห็ดออกเนี่ยรอบ3แล้วเนี่ย รุ่นที่แล้วที่เห็ดละโงกออก นี่ได้เช้าละคุ เย็นคุเช้าคุเย็นคุหนึ่ง เช้าคุหนึ่ง แต่ไม่ได้ทำคลิปเนาะเพราะว่านี่ไม่ได้เป็นคนไปหาเองเนาะเพราะว่าแฟนนิดเขาเอาหมาไปเดินเล่นเขาก็เลยเห็นเขาก็เก็บมา นี่เห็น เห็ดออกอีกแล้วเป็นพวกเห็ดดิน เมื่อเช้านี้แฟนนี่เดินเอาหมาไปเดินเล่นก็เห็นเก็บห่อใส่ตองมา เป็นเห็ด นั่นนะเห็ดดิน กับเห็ดแป้ง นี่ยังไม่ได้เดินเข้าป่าไม่ได้ไปหาเห็ดเลย เนี่ยตรงนี้เนี่ย รุ่นที่แล้วได้เป็น10-20 ดอกเลยนะเนี่ยเห็ดละโงกมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย ทางเข้าทางออกนิดเวลาไปหาเห็ด มันมีช่องเดียวที่มันใหญ่กว่าเขา ป่าเห็ด ตรงนี้เป็นที่ของพี่แจง ที่ของพี่คนโต แฟน ป่าทางนู้นอ่ะมันก็เดินอ้อมนี่แหละมีรั้วหมด แต่ไม่อยากเดินไปยุงลายเยอะ เดี๋ยวเอาไว้ <coughs> ช่วงเขามา มีคนมาอยู่เถียงก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปหาเห็ด เพราะว่าเห็ดมันออกแล้ว ปีเนี้ย ยังไม่ได้กินเห็ดตาบเลย ยังไม่ได้กินเห็ดตาบเลยสักดอก เขาไปหาเห็ดตาบกัน เขาได้มาเที่ยวละตะกร้า ครึ่งตะกร้า เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงกันอยู่พวกหาเห็ดอ่ะ เขาได้ขายกันนะ ปีนี้นี่ไม่ได้อะไรเลย เห็ดตาบก็ไม่ได้กิน เห็ดตาบโพนก็ได้กินอยู่สองดอกมั้ง ยุงเยอะปะ ขนาดเดินเข้ามาแค่นี้มันกัดนี่จนคันหมดแล้วนี่ ไปเรา งั้นก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ พาเดินดูรอบเถียง ว่าปลูกอะไรไว้บ้าง ที่เลี้ยงอึ่งแฟนนี่ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย อิฐก็ยังไม่ได้ทำ เพราะว่าเพิ่งเสร็จนาเนาะ เขาก็ไปทำบ้านก่อน เพราะว่าเขาเร่งจะให้ไปทำบ้านให้เขาก่อน สามหลังอะ ตอนเนี้ยที่รับไว้อะ ที่แรกแฟนนิดโยนให้ช่างคนอื่นไปแล้วแหละ แต่เจ้าของบ้านเขาไม่เอา เขาไม่เอาคนอื่นทำ สรุปแฟนนี่ก็เลยต้องไปทำเอง โรงอิฐก็เลยต้องสต็อปไว้ก่อน ก็เลยไม่มีใครทำ เพราะว่าค่าแรงมันแพงเนาะ มันแพง มันไม่คุ้มกับการที่เราทำอิฐอะ เพราะเรากินเป็นสตางค์ เราไม่ได้กินเป็นบาท แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไท Channel ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า